จบไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ชมแล้วนะครับ เปิดโอกาสให้ชิมรสชาติอีกด้วยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะฮะ มีซอสโชยุนะครับ พร้อมกับวาซาบินะครับ พร้อมให้ท่านนะครับได้ทดลองชิมรสชาตินะครับ ก่อนตัดสินใจซื้ออีกด้วยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับชิมฟรีครับชิมไม่จำกัดด้วยนะครับชิมได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ เรากลับมาที่นะครับขั้นตอนการแล่ปลาของเรานะครับเอาละครับปลาของเรานะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับโชว์ให้ดูหน่อยนิดนึง นะครับเห็นชัดเจนแล้ว มีดของเรานี่จะคมมากเลยนะครับ สังเกตว่าตัวปลาของเรานะครับคล้ายๆกับเยลลี่โชว์สูงๆเลย เห็นใช่ไหมครับน่าทานมากๆเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีๆของเรานะครับ บอกหมดเลยนะครับ Exclusive นะครับ Red Hot มากๆเลยพิเศษสุดนะครับสำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะฮะปกติเราจำหน่ายอยู่ที่นะครับกิโลกรัมละ 2,190 บาทนะครับ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงกิโลกรัมละ 2,020 บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดทันทีนะครับถึง 170 บาทเลยทีเดียวครับ ชิมได้เลยนะครับชิมได้เลยชิมได้เลยครับชิมได้เลย ชิมได้เลยครับผมชิมได้เลยครับ ชิมได้นะครับ มีไข่นะครับลูกค้า
ไข่แซลมอนเหรอคะไข่ปลาแซลมอนมีบ้างไหมไข่ มีค่ะเป็นอยู่หน้าตู้แพ็คค่ะไข่ปลาทูเป็น ด้านไหนคะ ด้านในตู้แพ็คด้านในค่ะ
ครับ
ดีค่ะชิมแวะก่อนได้นะคะ
แวะชิมรสชาติก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับ ต้องการจุดไหนนะครับส่วนไหน อะไรนะครับ ตัวหนึ่ง5 กิโลครับ5 กิโลครับ
ชิมก่อนได้นะคะชิมฟรีค่ะ
ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ได้นะครับ
ต้องการจุดไหนส่วนไหนของตัวปลานะครับ แจ้งกับพนักงานของเราได้เลยนะครับ
เป็นไงลูก
ต้องการให้สไลด์หรือหั่นนะครับ
รสชาติเป็นไงครับผม
เป็นเมนูซาซิมิซูชินะครับแจ้งพนักงานของเราได้เลยนะครับ ชี้ได้เลยครับต้องการจุดไหนครับ ชิมรสชาติก่อนได้เลยนะครับชิมรสชาติก่อนได้เลยนะครับก่อนจะซื้อนะครับถูกอกถูกใจนะครับ สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับ เราจัดรายการกันอยู่นะครับ 2,190 บาทนะครับเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้นนะครับ ชิมได้เลยนะครับชิมได้เลย สดๆกันเลยทีเดียวครับใหม่ๆสดๆกันเลยและสดๆกันเลยนะครับ
ไปได้สั่งได้นะคะเชิญค่ะ
รสชาติก็เหมือนกันครับ
ได้แบบไหนแวะดูก่อนได้นะคะเชิญค่ะ รีบไปไหนไหมคะมีสองขีดสั่งได้นะคะ ขีดละ202 บาทค่ะ
ร้อยเท่าไหร่ครั
ถั่วกิโลละ259 บาทค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จะไปดูก่อนได้นะคะ ต่อมาตัวเดียวด้านนี้เลยค่ะ
496 นะ 496